เป็นคู่หนึ่งแต่เขารู้สึกจะกำหนดวันมาแล้ว น่าจะเป็นโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าและที่สำคัญ
กับซุปเปอร์เล็ก
โจนาธานแฮกเกอร์ตี้คุณก็เคยชกมาแล้ว
ครับผม
กับซุปเปอร์เล็กคุณก็ชกมาแล้ว
ครับผม
ผมอยากฟังความคิดเห็นของคุณเนี่ย คุณน่าจะมีความคิดเห็นเพราะคุณอย่างน้อยๆอ่ะคุณก็ผ่านสองคนนี้มาแล้ว
ครับผม
นะ
อยากฟังความคิดเห็นคู่นี้จะออกมายังไง
ใช่
ผมคิดว่าสนุกนะครับและผมคาดการณ์ว่าคู่นี้มีนับมีน็อก
อืม อืม
แค่นั้นพอคู่นี้มีนับมีน็อกแต่ไม่รู้อยู่ที่ใครเผลอๆแฮคเกอร์ตี้อาจจะโดนเตะ
อืม อืม
น่วมก็ได้ น็อกก็ได้หรือพี่ซุปเปอร์เล็กประมาทโดนหมัดแฮคเกอร์ตี้หลับก็ได้เพราะว่าหมัดแฮคเกอร์ตี้ทุกคนก็เห็นอยู่แล้ว
อืม อืม
แม่งเขาเหมือนฟ้าลิขิตให้เขาแม่งต่อยใครตายก็ได้
อืม
<laughs> ไอ้เนี้ยมันหนักอยู่แล้วด้วย weight ของเขาแล้วก็เต็ม weight ด้วยอย่างเนี้ย แต่ก็ต้องดูผมคิดว่าสมองมวยของพี่ซุปเปอร์เล็กก็ยังเหนือกว่า
อืม
แต่อยู่ที่ว่า แรงปะทะมากยกไปพี่ซุปเปอร์เล็กจะอยู่ยังไงแค่นั้นเองครับ
คู่นี้ถ้าผมถามคุณคุณจะให้ใครได้เปรียบเสียเปรียบ
ผมต้องเชียร์คนไทยสิครับ
เหรอ
ผมก็ต้องเชียร์คนไทย
คุณให้ได้เปรียบเยอะไหมถ้าเป็นสัก10 คะแนนคุณให้ได้เปรียบเยอะไหม
11
ให้11เลยเหรอ ไปอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งคุณให้เท่าไหร่
ยังไง เดี๋ยวถ้ากูเชียร์ฝั่งต่างชาติก็ไอสัตว์ลืมบ้านเกิด ไม่ไหวอีกผมต้องเชียร์คนไทยครับพี่ซุปเปอร์เล็กนี่ครับ
แล้วถ้าเกิดให้แฮกเกอร์ตี้ให้สักกี่คะแนนเต็ม10
ไอ้ที่พื้นๆถ้าพี่ซุปเปอร์เล็กเข้ามาหาผมนะ
อืม
แล้วให้ผมแนะนำเทคนิคนะผมยินดีนะ แฮคเกอร์ตี้ต่อให้มันจะเป็น10แฮคเกอร์ตี้ที่ไหนมันก็ยังมีจุดอ่อนเหมือนเดิม
เฮ้ยนี่คุณมีทีเด็ด
ผมจะบอกให้ ผมไม่ใช่ว่าผมเก่งหรอกครับ
นะฮะ
แต่ผมเป็นคนที่แก้เกมได้แบบทันสมัย นี่ทันสมัยด้วยไอ้สัตว์ให้พูด
ผมถามนิดนึงถ้าอย่างนั้นในความรู้สึกของถังในฐานะที่เป็นคนน่าจะคนเดียวในโลกนี้ป่ะที่คุณสามารถชนะแฮกเกอร์ตี้ได้2 ครั้ง
ก็น่าจะครับ
เพราะฉะนั้นคุณน่าจะมีทีเด็ด
ก็ถึงบอกไงว่าถ้าพี่ซุปเล็กมาหาผมผมพร้อมสอนเทคนิคให้ครับ
บอกพวกเรานะพวกเราอยากรู้เหมือนกัน
พี่ไปต่อยเขาไง
ไม่ได้อยากรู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 ้
นี่พี่ก็เสือกเรื่องชาวบ้านกันแล้วเนี่ย
อยากรู้เฉยอยากรู้เฉย
ไม่ก็ทุกคนก็เห็นอยู่
อืม
แฮคเกอร์ตี้ต่อให้เป็น weight ใหญ่ขนาดไหน
อืม
จะแข็งแกร่งมากเลยทุกคนก็เห็นว่าแข็งแกร่งมากจุดอ่อนเขาก็ยังมี
อืม
เห็นไหมล่ะ ทุกคนเห็นนี่
เรา เรารู้กันอยู่ใช่ไหม
ทุกคนเห็นนี่วันนั้นก็โดนอะไรก่อนนะ ทุกคนเห็นแต่อยู่ที่ว่าคุณจะชกในรูปแบบไหนที่จะได้เจอจุดอ่อนเขาแค่นั้นเอง
อืม
ถ้าพี่ตุ้มเล็กมาผมให้คำแนะนำแค่นั้นเอง
อืม แล้วคุณ
ไม่ห่วงแต่ถ้าผมได้ไปชกแน่นอนไม่ต้องห่วงถ้ากูไม่ตายมึงอะตาย
ไม่ห่วง แต่คนนี้พูดถึงนะแต่คนนี้พูดถึงนะตัวซุปเปอร์เล็กอะโอเคข้าม weight ไปแล้วแบนตัมเวทเหลือแต่คุณแล้วคุณจะข้ามไหมเนี่ย
พี่ ผมไปเรื่อยๆแล้วแต่บอสเลยครับ
อืม
บอสจะดุลพินิจให้ผมวางไว้ตรงไหนผมไปหมดครับ
อืม
ครับผม
ก็แสดงว่ามีโอกาสจะได้เจอกับแฮกเกอร์ตี้ไฟ3ในพิกัดแบนตัมเวทกัน
ได้หมดครับหรือจะ MMA ได้หมดครับผมเจอหมดเขาอยากเจอก่อนมีแต่ถามผมผมก็อยากเจอหมดเนี่ย
อ่า อืม
เพราะว่าผมชนะต้องให้คนแพ้ก็จะลองถามมาดูบ้าง
อืม
เผื่อเขาสนใจ หรืออาจเขาจะฝันร้ายได้เขาที่ปฏิเสธอะ เขามองบอกมองข้ามรถถังอะเขาอาจจะฝันร้ายอยู่ก็ได้
ไม่อยากจะฝันถึง
ถ้าอยากฝันถึงก็ทักมา
โอเคครับขอบคุณมากสำหรับคำวิเคราะห์วิจารณ์ขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับพี่นะ
ครับ
นี่ครับขอคำถามหนึ่งครับ
สวัสดีนะ คำถามได้ เดี๋ยวมึงให้เขาก่อนสิไอ้เหี้ยมาก็ถ่ายตัดมึงโดนมาเสือก
มี
ครับพี่
มีข่าวที่คุณชาตรีบอกว่าปีนี้อาจจะจัดรถถังขึ้นชกถึง3ไฟท์
ใช่เหรอครับ
อาจจะ
เฮ้ย อาจอ๋อ
รถถังพอไหมถ้าได้ขึ้น3ไฟท์จริง
สมพรปากนะพี่นะ นะ
ถ้าได้ขึ้นชก3ไฟท์จริงเป็นไงบ้าง
โคตรดีเลยพี่แม่งอย่างน้อยนะเกือบ100 ล้านเลยพี่ โอเคเลยผมแค่นั้นพอ ขอบคุณบอสนะครับ ฝากด้วยครับบอส
เจอใครก็ได้
ได้หมดครับบอสถ้าบอสเสนอมาผมจัดหมดครับ
ปีนี้ต่างไฟเพราะร่างกายพร้อมแน่นอน
3ไฟต์นี้ไม่ต้องห่วงครับผมเป็นคนที่ไม่ปล่อยตัวแล้วผมอยู่แต่ค่ายออกกำลังกายเล่นกีฬาทุกประเภทครับ